สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆจ้า มื้อนี้สาวส้มโอมีประเด็นหนึ่งที่สิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง เคยมีคำถามที่เคยได้ยินมา ก็คือว่า เพิ่นถามเข้ามาว่า โคกหนองนาเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่หลังวัยเกษียณบ่ หรือว่าเหมาะกับเกษตรกร หรือว่าเหมาะกับไผ หลายๆคนเพิ่นก็สงสัยเด้ มื้อนี้เราสิมาเว้ากันเรื่องนี้จ้า โคกหนองนานี่จริงๆแล้วหัวใจหลักอีหลีเลย ที่จะเหมาะจริงๆ สาวส้มโอคิดว่าน่าสิเป็นเกษตรกรมากกว่า เพราะว่าคนที่เพิ่นเฮ็ดเกษตร เพิ่นสิเข้าใจว่าการทำเกษตร การทำโคกหนองนานี่ มันต้องเอาใจใส่ ต้องขยัน ต้องเฮ็ดแบบใด บางคนที่คิดว่า อะ โคกหนองนามันเป็นกระแสมา ฉันก็อยากเฮ็ด แต่ในเมื่อฉันบ่มีความรู้ ฉันบ่เคยเฮ็ดเกษตรมาก่อน เฮ็ดถิ่มๆปะๆ สุดท้ายแล้ว เจ้าของเกิดความล้มเหลว เฮ็ดบ่ได้ ไปต่อบ่ได้ โทษไผบัด โทษคนไปขุดให้ โทษคนอื่น แปลงผู้นั้นประสบผลสำเร็จ ก็ไปว่าเขาจั่งซี้ ว่าเขาตั๋ว ว่าเขาหลอก มันบ่แม่น ต้องหันมาเบิ่งเจ้าของว่าเจ้าของนี่ใส่ใจขนาดใด ต้องเรียนรู้ก่อน ก่อนที่สิเฮ็ดตั่ว เพราะฉะนั้นแล้ว บ่ว่าสิเป็นเกษตรกร หรือว่าข้าราชการที่วัยที่เพิ่นกำลังสิเกษียณ เพิ่นก็วางแผนไว้ว่าเพิ่นสิเฮ็ด อยากให้ทุกคนนั้นไปศึกษา ว่าเจ้าของนี่ต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ มันจั่งสิประสบผลสำเร็จคือเพิ่น จั่งซี้นะ อยากให้มีใจรักแหน่นิดหนึ่งก็ยังดีค่ะ ละถ้าแม่นเราได้ลองมาเฮ็ด ลองลงมือทำเองนี่ เราสิรู้เลยว่าการทำเกษตรนี่มันมีความสุข ความสุขแบบใดว่าติ ความสุขที่เราได้อยู่กับต้นไม้ เราปลูกเขาลงไป เขางอกงามขึ้นมา ได้ผลผลิตขึ้นมา นั่นล่ะคือความสุขของเรา อันดับแรกเลยคือเราปลูกกินก่อน เราอย่าเพิ่งไปคิดว่าข้อยสิเอาไปขายไส สิมีคนมาซื้อบ่ อย่าเพิ่งคิดค่ะ ให้เราได้ปลูก และได้กินในครอบครัวเรา เอาจุดนั้นก่อนจ้า สรุปแล้วว่า การทำโคกหนองนาหรือการทำเกษตรนี่ มันเหมาะกับทุกอาชีพ เฮาสิเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมก็ได้ เฮาสิเฮ็ดเป็นอาชีพหลักก็ได้ อยากให้ทุกคนนั่นเข้าใจว่าเกษตรกรคืออาชีพที่มั่นคงที่สุดในโลกใบนี้ ถ้าถามสาวส้มโอได๋ ส่วนความร่ำรวยนั่น คือมันเป็นความคิดสร้างสรรค์ของคนที่เพิ่นเฮ็ด ว่าแต่ละคนนั่นเพิ่นสิขยันส่ำใด เพิ่นสิมุ่งมั่นส่ำใด สิมีความอดทนส่ำใด เพื่อสินำพาความสำเร็จมาให้เจ้าของ ถ้าแม่นคนเฮ็ดเป็นนั่นนะ เก็บกินทั้งปีทั้งชาติก็บ่หมด ต่อยอดไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานไปได้อีก แม่นบ่พี่น้องว่าแม่นบ่ล่ะ คันแม่นเฮาเฮ็ดเป็น ต่อยอดไปได้ จั่งใดรายได้มันก็เกิดขึ้น แม่นบ่ ลองไปคิดเบิ่งดีๆ เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวเกษตรกรทุกๆ คนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ สาวส้มโอขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า